สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ตำรวจสืบสวนนครบาลเข้าทำการจับกลุ่มน้ำหนึ่งนักตุ๋นที่สวมชุดขาวเข้าไปในสภาเพื่อขอถ่ายรูปกับสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเจ้าตัวอ้างลองใส่เฉยๆขอยืมมาใส่และถูกสภาแบนห้ามเข้าพื้นที่ โดยทางตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับศาลแขวงดุสิตจหนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าหกเจ็ดลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในข้อหาไม่มีสิทธิสวมเครื่องแบบเครื่องหมายยศของเจ้าพนักงานแต่งเครื่องแบบและเครื่องหมายยศเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์ ตรวจยึดของกลางห้ารายการชุดปกติขาวพร้อมเครื่องราชอิสริยาภรณ์หนึ่งชุดเสื้อคลุมสีดำปักคำว่ารัฐสภาหนึ่งชุดเสื้อคลุมสีดำปักคำว่าสำนักนายกรัฐมนตรีหนึ่งชุดบัตรตัวแทนพรรคการเมืองชื่อดังหนึ่งใบรถยนต์โตโยต้าแคมรี่สีเทาหนึ่งคันเพื่อใช้ซุกซ่อนของกลางและนำไปจอดแอบ ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีบอกว่าเราไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหาจากพฤติกรรมที่ได้ข้อมูลประวัติคดีข้อมูลจากการสืบสวนค่อนข้างมีทิศทางตรงข้ามกับคำให้การของผู้ต้องหาจากประวัติต้องคดีผู้ต้องหารายนี้ถือว่าก่อคดีมามากทั้งหมดล้วนเป็นคดีในข้อหาฉ้อโกงแต่จากพฤติการแล้วจะเห็นว่าผู้ต้องหานั้นไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆมีพฤติกรรมเข้าไปในสภาถือว่าผู้ต้องหาล่าสุดออกหมายจับในเรื่องของการสวมเครื่องแบบและเครื่องราชซึ่งในทางคดีนั้นพยานหลักฐาน พบว่ามีการกระทำเช่นนี้หลายครั้งจากนี้เราจะมีการขยายผลโดยละเอียด โดยขอประชาสัมพันธ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนผู้ใดเคยถูกผู้ต้องหารายนี้ซึ่งใช้ชื่อว่าน้ำหนึ่งหลอกลวงไม่ว่ารูปแบบใดก็ตามแจ้งเบาะแสมาได้ที่เพจสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี เราจะมีการขยายผลถึงที่สุดแม้จะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์หากเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเราทำทันที หลังจับกุมได้ขยายผลนำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางโพดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้เป็นหมายจับนะครับของศาลแขวงดุสิต นะครับที่จหนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับด้วยของสน.บางโพเนี่ยนะครับได้ เป็นหมายจับนะครับว่านางสาวสุวดีนะต้องหากระทำกระทำความผิดฐานไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบหรือเครื่องหมายยศของเจ้าพนักงานแต่งเครื่องแบบและเครื่องหมายยศซึ่งให้ผู้อื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์นะครับนี่เป็นหมายจับของศาลแขวงดุสิตนะครับ
ค่ะ
โอเค
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ไหมครับ
เข้าใจนะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ทำอะไรไว้ครับ รับสารภาพไหม
ไม่รับค่ะ
ไม่รับอ่ะ แล้วนี่อะไร
อันนี้หนูใส่นี่คือหนูใส่แบบลองหนูไม่ได้หนูไม่ได้ใส่เดินไปไหนเลยนะคะพี่ อันนี้คือหนูถ่ายกับสาอดีตสามีเขาค่ะ
แล้วเราเป็นอะไร
แล้วเรา
เราใส่ชุดขาวเนี่ยเราเป็นอะไร
เป็นข้าราชการเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เป็นค่ะ
เรามีสิทธิ์ใส่ไหม
เอาแล้วเราไปใส่ได้ยังไง
หนูใส่แค่หนูลองแล้วก็หนูแบบว่าจะเอา
นี่ไม่ได้ลอง อันนี้คือในรัฐสภา
มีเครื่อง
หนูใส่แค่หนูใส่ลองชุดถามน้องได้เลยค่ะ
แล้วคุณไปถ่ายกับคนอื่น เนี่ยจนเขาติดประกาศเราแบบเนี้ย
เรามีสิทธิ์ใส่ไหม
เฮ้ยเปิดภาพในไลน์ดิ ว่าชุดเดียวกันไหม
อันนี้ที่ว่ามันเกี่ยวกับแบบว่าตอนนั้นเรื่องยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะที่พวกหนูก็แบบหาข้อมูลกันอย่างเงี้ยทีนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำทำงานหรือตำแหน่งหน้าที่อะไรในรัฐสภา
ไม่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 ได้มีตำแหน่งค่ะ
แล้วแต่เอกสารนี้มันทำให้รู้ว่าเรามีหน้าที่นะ
ไม่นะหนูไม่ได้มีชื่อหนูเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเอกสารที่ได้เราเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยก็คือว่ามีคนน่ะเขาฝากร้องเรียนมาที่สำนัก
อ่า ไม่แล้วตอนนั้นเราไปข้องเกี่ยวอะไรในตัวเราของรัฐสภา
หนูเข้าไปแบบว่าเข้าไป
ที่เราไปถึงไป อืม
แล้วก็พอเข้าไปแล้วก็รู้จักคนรู้จักอย่างนี้ใช่ไหมคะหนูก็จะเข้าไปหาเพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนปกติเนี่ยจะโดนหมายจับฉ้อโกงถึงสิบสามคดีไหมคนปกติตอบผมเอาแบบตอบแบบเป็นกลาง
คือหนูพอหนูโดนแบบนี้หนูก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบเหมือนขีด
อ่า แล้วเราเคยแอบอ้างคนข้างนอกไหมว่าเราเป็นสสสว
เป็นใครหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
อ่า
มั่นใจนะ
มั่นใจนะ
มั่นใจหนูรู้ถ้าถ้าพี่พูดมาแล้วพี่มีตัวเขาว่าเดี๋ยวหนูชี้แจงเขาได้เลยค่ะหนูไม่ซีเรียส
ถ้าถ้า ไม่ ถ้ามีคนบอกว่า เราไปบอกว่าเราเป็นสสสวยอมไหม
ยอมคือไงคะ
อ่าจะยอมรับไหม
หนูไม่ยอมรับ
อ่า
เพราะว่าหนูไม่ได้บอกนะพี่